วันนี้นะครับผมก็ไปจัดพัดลมมาใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นของ XCOOL ขนาด สิบหก นิ้วนะครับ ขายที่ เทสโก้ โลตัส นะครับ ที่ผมไปซื้อมาเป็น โลตัส เอ็กเพรส นะครับ เป็นโลตัสเหล็ก ผมเห็นว่ามันราคาถูกนะครับ ขนาด สิบหก นิ้ว แต่ขายราคา สี่ร้อยห้าสิบเก้า บาท ถ้าเป็นของฮาตารินะครับ สิบหก นิ้วก็จะอยู่ประมาณ แปดร้อย เก้าร้อย นะครับ เกือบพัน ทีนี้ผมเจอตัวนี้ก็เลยมันน่าสนใจที่ราคาถูกนะครับ ก็เลยจะซื้อมาลองดูว่ามันจะแรงหรือเปล่านะครับ สองห้าหกเจ็ด อันนี้คือผลิตไม่กี่วันก็ส่งมาขายเลยนะครับ เขามาวางขายก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ก่อนที่ผมจะซื้อ แต่ก็ไม่แน่ใจว่าเขาวางขายได้กี่วันแล้วนะครับ และพัดลมตัวนี้มีมอกด้วยนะครับ จะทำให้เรามั่นใจในการซื้อนะครับ ที่ผมซื้อนะครับ เป็น โลตัส เอ็กเพรส เขาก็มีตัวจริงที่ประกอบแล้ววางให้ดูด้วยนะครับ ก็คือถ้าเราอยากรู้เราก็ลองจับดูนะครับ วัสดุเป็นยังไงนะครับ ที่วางขายนะครับ ที่เขากองกองกันเนี่ยหลายตัวเลยนะครับ มันจะเป็นสีเทาซะส่วนมากนะ ที่ผมเห็นคือเขาติ๊กเป็นสีเทา สีเทาน่าจะเป็นสีที่นิยมกันนะครับ มันจะเข้ากันได้กับบ้านหลายๆแบบนะ เป็นสไตล์โมเดิร์นหรือว่าสไตล์ใหม่ๆก็สามารถซื้อพัดลมตัวนี้เข้าไปใช้ได้ เพราะว่าเป็นสีที่จะเข้าได้กับทุกแบบ อ๋อ ดูตรงพื้นด้านล่างนะ มันก็จะเป็นแบบพลาสติกแข็งเลยนะครับ พื้นสีดำเนี่ยครับ มันจะแข็งเลย แข็งแข็งพลาสติกไอ้พวกฐานมันก็แข็งนะครับ เดี๋ยวตอนที่ถือมาที่มันอยู่ในกล่องก็รู้สึกเบาๆนะครับ แต่ว่ามาจับดูตัวจริงก็พัดลมก็น่าจะน้ำหนักประมาณนี้แหละ มอเตอร์มันเล็ก ถ้าสังเกตเห็นนะ เพราะว่ามอเตอร์มันเล็กกว่าแบบพัดลม พัดลมสิบหกนิ้วอะ มอเตอร์มันดูเล็กนะครับ น่าจะดูเล็กกว่าพัดลม สิบสองนิ้วอีกอะ แต่ว่า แต่ว่ากำลังวัตต์ ไม่รู้เห็นเปล่านะครับ กำลังวัตต์ อ๋อ หก หกสิบเจ็ดวัตต์นะครับ กระแส ไฟฟ้า ศูนย์จุด สามศูนย์ เอ ศูนย์จุดสามศูนย์ แอมป์นะครับ ศูนย์บริการลูกค้ามี คิว อาร์ Code ศูนย์บริการลูกค้าด้วยนะครับ แล้วก็มีมอก สวิตช์ เฮ้ยผมว่าสวิตช์สวยนะ เป็นกล่องสวิตช์นะครับ ตัวพลาสติกก็ดูแข็งแรงดีนะครับ มีปรับสูงได้ด้วย โดยการหมุน หมุนแล้วก็เลื่อน อืม ดีไซน์ที่หิ้วสวยนะครับ ที่หิ้วแบบเป็นพลาสติกติดกับ ตัวนี้เลย ปกติมันจะเป็นแบบ ที่หิ้วนะ ติดมากับ ไอตัวกรงเหล็กเนี่ย แต่ตัวนี้เขาดีไซน์มาก็สวยดีนะครับ แล้วก็ ยึดไปกับตัวนี้เลย เวลาหิ้วก็ ตรงนี้มันจะไม่หักนะครับ ถ้าเป็นพัดลมเมื่อก่อนเนี่ย มันจะ เราต้องหิ้วจากกรงตัวนี้แหละ มันก็จะทำให้ คอตัวนี้หักนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ใบพัด โอ้ ใบพัดบางนะครับ ผมว่ามันดูเบาบาง ดูบอบบางกว่าพัดลมอื่นๆเลยนะ แต่ก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะ ซี่กงก็เป็นแบบซี่เล็กนะครับ แต่ว่าก็ถี่ ส่วนด้านหน้าก็เป็นแบบ ผมก็ว่าแข็งแรงดีนะ เฮ้ย เขามีคู่มือ มีคู่มือ เฮ้ย มีคู่มือบวกวิธีประกอบด้วย ถ้างั้นก็เดี๋ยวเราข้ามวิธีประกอบไปเลยแล้วกัน มีใบรับประกันด้วยนะ เขาทำดีอยู่นะผมว่า ลืมดูอีกอย่างหนึ่ง สายไฟ สายไฟนี่มันเป็นขนาด ศูนย์จุดห้า นะครับ ก็ถือว่าเป็นขนาดที่เล็กนะ แต่ว่าก็ไม่มีปัญหาอะไรหรอกกับการใช้งานแต่ ตอนนี้มาดูประกอบเสร็จไปแล้วนะครับ เท่าที่สัมผัสนะครับ ตัวบอดี้คือแข็งแรงเป็นพลาสติกที่แข็งนะครับ แข็งเลย กดไม่ลงเลย จับดูกดพวกนี้แข็งหมดเลยนะครับ สวิตช์นี่ก็เป็นพลาสติกที่แข็งแล้วก็ดูแข็งแรงทนทาน ถ้าในเรื่องของวัสดุเนี่ยก็มีแค่ใบพัดนะครับ ที่ดูแบบเล็กบางไปหน่อย ส่วนประกอบแล้วก็ มันก็ดูแข็งแรงดีนะครับ เวลาเราเคลื่อนย้าย ก็ดูแข็งแรงมั่นคงดี เดี๋ยวที่เหลือก็มาดูทดสอบความแรงนะครับ อันนี้เลขหนึ่งเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย แรงนะเนี่ยเฮ้ย ทำเป็นเล่นไป เฮ้ย ผมว่าดีนะเนี่ย ลองเลขสองเฮ้ย เลข เลขสาม รอบอย่างจัดเลยอ่ะ ถึงแม้ว่าจะดูแบบมอเตอร์มันเล็กๆนะครับแต่ว่ามันแรงนะครับ แรงนะ ตอนนี้ผมอยู่ที่ระยะหกเมตรนะครับ โอ้ยังรู้สึกว่า แรงอยู่เลยนะครับ ขนาดอยู่ระยะหกเมตรนะ ดูอันนี้เลขสาม เฮ้ย อันนี้ปรับเหงียนนะ ปั๊มลง ส่วนความสูงเนี่ย ตอนนี้คือ ปรับสูงสุดแล้วนะ ปรับสูงแล้วก็แต่ ดูตัวจริงก็ไม่ค่อยสูงอ่ะ เนี่ย เกือบถึงเอว ถ้าระดับเตียงนอนเนี่ย ถึงระดับเตียงนอนเนี่ยผมว่าถึง น่าซื้อครับ ถ้าเป็นพัดลมฮาตาริ กำลังวัตต์จะอยู่ประมาณ ห้าสิบวัตต์นะครับตัวนี้กำลังวัตต์มันอยู่ที่หกสิบเจ็ดวัตต์ก็กินไป เยอะกว่าฮาตาริอยู่เยอะอยู่นะครับเป็นสิบเจ็ดวัตต์เลย ส่วนความแรงอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ว่ามันแรงกว่าหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ กับเรื่องกำลังวัตต์กับ ความแรงนะครับ แต่ว่าก็น่าซื้อใช้ครับช่วงนี้เห็นลดราคานะครับ ไม่รู้ต่อไปจะได้ราคานี้หรือเปล่านะครับแต่ว่า ตอนนี้ก็ ผมซื้อมาลองใช้ดูแล้วก็ผ่านนะครับ
แต่ผมเพิ่งสังเกตดูเวลามันส่ายเมื่อกี้ ดูนะ มันจะไปฝั่งขวามือเราเยอะกว่าครับ เนี่ย แต่เวลากลับมา ถึงหน้าตรง นะถึงหน้าตรง เออ